ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม คุโรโกะคุงนะครับ วันนี้เราเล่น map ที่ชื่อว่า เอ่อ เออลืมอ่ะ ใช่ไหม ถ้าถ้าแปลตรงตัวก็คือ สร้างสะพานให้รถข้ามไปได้ หรือการพาการสร้างเหมือนเราเป็น พวก คนงานก่อสร้างพวกมาสร้างถนนเพื่อแบบให้รถผ่านไปได้อะ พี่กาก็เคยเล่นนะครับ พี่กาที่เป็นเพื่อนพี่เอกฮาร์เกอร์น่าจะรู้จักกันอยู่ เขาเคยเล่นแล้วครับ แล้วนี่ตอนนี้ผมจะมาเล่น เพราะเห็นเกมนี้น่าจะสนุกผมเคยแล้วผมลองเล่นมาบ้างมาแล้วครับ ผมเพิ่งเล่นไง ลองเล่นบ้าง ลองเล่นมาดูบ้าง ผมก็เข้าใจละ เล่นยังไงบ้าง มาด่านนี้แม่งเลย ผมจะโชว์ skill การเป็นอาชีวะใช่นะ อะไรวะ น่ะกดได้เลย อ๋อนี่ผมเคยสร้างแล้วผมโทษทีโทษที โทษที ผมอืม มันคืออะไรกด yes บักปลาบ มันคืออะไรล่ะบัก มันคืออะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเด้งมาได้ไง อืมช่างมัน มาด่านที่แปดเรามาเล่นกันมา จะโชว์ skill การเป็นอาชีวะ อันนี้ก็สร้างมาแล้วเหรอ ไหน Stop โฆษณาทำไมวะ เนี่ยเยอะหน่อย ล้มเหลวเหรอ อืม นี่คืออะไร อย่าเพิ่ง ถ้ามันไม่ได้มันได้มันไม่ได้ตรงนี้เลย เดี๋ยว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  ก่อน ติดทีนึง เดี๋ยวนี้มันถนนไอ้ <laughs> โอ้ยยาวเกิน จับตรงนี้มา นี่ไงได้แล้วแน่นอนมั่นใจร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่รถไปต่อได้อ้าว ผมอะคือสุดยอด ในการสร้างเลยนะเว้ย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้ตรงนี้สิ แล้วนี่มาตรงนี้เออ ได้แล้ว อือหือ ไหนขอดูใหม่ชัดๆ อ๋อ ไอ้ตรงพวกนี้สินะ นี่ ได้ยัง มันหลุดอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันหลุดอะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ นี่ทำไมอ่ะ นายกนายกยังใช้งบเปลืองเลยไม่ใช่หรอวะเฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ไม่ได้นะ โอ้ นายกยังใช้งบเปลืองเลยทำไมกูใช้งบเปลืองไม่ได้วะ อ้อฮะ มันก็ทำไม่ได้อะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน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  เกินไป รีเมคให้หมดเลย อันนี้เขาปุ่มอยู่ว่าข้างบนเนี่ย อ๋อถ่ายกลับอ่ะมามาไหนกันไหนก็ถ่ายกลับให้หมดเลย กดไปให้หมดเลยเนี่ยเนี่ยรอให้หมดเลย คิดใหม่คิดใหม่คิดค้นใหม่ดีกว่า ช่วยหน่อย มันได้เหรอ ไอสัตว์เขาทางนี้ต้องได้แล้วไอ้เหี้ย มันต้องได้แล้วแหละขอโทษครับจะพูดคำหยาบ มันต้องลอง มันต้องลอง อย่าสร้างนี้ นี่ไง นี่ ได้ยังไงมันต้องได้แล้วแหละแบบเนี้ย นี่ประหยัดกระลุงตู่อีกบอกให้ อ๋อฮะ ประหยัดประหยัดกระลุงตู่อีก บอกเลย ลุงตู่ใช้งบเปลืองเกินไปนะลุง อ่าไม่ได้ละ จัดไปเลยไหนลองได้เปล่า อ๋อฮะ ขับโคตรชิว ผมก็อยากเปิดเสียงเกมนะ เอ้า ได้เหรอ เฮ้ย ได้ละ อะไรวะ ได้เลยเหรอ ก็นึกว่าเป็นเสียงเพลงไง ต้นคลิปนี่ผมเอาสักผมสยองเลย ต้องให้เขาช่วยนะ จุ๊บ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 นี่ไง พอดีคนเราขี้เกียจสร้างเองนะจ๊ะ ต้องให้ช่วยก่อนขี้เกียจสร้างเอง โอ้ ท่อนี้ต่อยาวมากเลย อีไม่ถึง งั้นทำนี้ก่อนก็ได้ <laughs> ทำไมตรงล่างมันดูหย่อนๆอ้าวหกำลังพูดเลยทำไมดูตรงล่างมันดูหย่อนๆ เอาเนี่ยแล้วกัน นี่ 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 ได้ละ โอ้โหไม่มีอะไรขยับขยื่นเลยเห็นไหม ได้แล้ว <coughs> ผ่านโค แต่กูไม่ผ่านกับไอ้เฮียเนี่ยโฆษณาไอ้เฮียเนี่ย นั่นเนี่ยเลสเก็ตบอร์ดโอ้อะไรมิอย่าเพิ่ง เท่าไหร่ สองดาวเคยเวลาที่สิบ อืมก็ได้สนุกดีนะ เดี๋ยวขี้เกียจเหมือนเดิมชักขาสร้างให้ก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ นี่เหรอ ให้ผมสร้างงี้เหรอ <laughs> กูสร้างอะไรเนี่ย นี่ ยังไม่รู้เลยกูสร้างอะไรเนี่ย แต่อยากรู้เลยว่าสร้างที่ปัญญาอ่อนมาก คิดไข่มาวะ พังอ่ะ โอ้โหอาชีวะอย่างผมนี่ผมว่าพังอ่ะดูภาพจุดสภาพนั้นจะพังอ่ะ เฮ้ยไม่พัง เย้ <laughs> ได้เฉย รอดเฉย พอได้อยู่ผมอ่ะ อันนี้อะไรบอลลูนอ่ะ ต้องพารถซิ่งแล้วแหละ ไหนขอดูหน่อย No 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 อยากซิ่งใช่ไหมพุ่งมาตรงๆสักนิดนึง แล้วก็พุ่งลงไปเลย นี่ปลอดภัย เอาเชือกมา นี่แหละ แบบนี้แหละ เอาแบบที่โง่ที่ประหยัดสุดนะ นี่ อือหือ เงินไม่พอด้วย เสียละ โอ้โห โอ้โห ไปดูไปดู เฮ้ย โคตรเท่ อ่ะ แต่มันมันเท่เลยนะครับนี้เนี่ยไม่ได้เหรอ โอ้โหเมื่อกี้กูเลยอย่างชอบเลย โอ้โห ตังค์เยอะเลยนะ อืม อืม ตังค์ก็ไม่เคยมี นี่ไง อ๋อคันนี้ยังไปไม่รอดเลย เอออะไรกันอะโฆษณาอีกแล้ว อือหือกูโดนเหมือนพี่คชาเลย อ๋อฮะ อือหือไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ยพวกอันนี้มันการเมืองปะนี่ อืม พวกนั้นมันการเมืองปะนี่ ไอเนี่ยโอ้ไอ้ห่า กูเห็นบ่อยแล้วมันต้องอายุสิบแปดขึ้นไปต้องใช้บัตรประชาชนหัวคุยเลยไม่รู้ ไม่เอาเว้ย ให้ขอตั้งให้วะ เสียไป จัดไป เจ็ดเคมันคืออะไรวะเนี่ย ไม่ต้องหรอกมั้งตรงข้างล่างอ่ะไม่ต้องหรอก เอานี่ดีกว่า เนี่ยเออ อ่ะ สร้างผิด นี่ ได้ละ จัดไป อืม ในกูคิดไม่ได้วะ ผมก็ไม่เข้าใจ ต่อไปเราก็ไม่มีตังค์ใช้แล้วแหละ เออ ต่อไปเราก็ไม่มีตังค์ใช้แล้วแหละ โอ้ สั่งให้อย่างนี้เลยอ่ะ นี่สร้างไงวะ สร้างเขาเป็นเงี้ย ต่องี้เลยแล้วกัน <laughs> อันนี้เอ้ยรถไม่แรงนี่หว่า รถไม่แรงมันก็ต้องเฟลไว้ก่อน ต้องเฟลไว้ก่อน รถไม่แรงก็ต้องเฟลไว้ก่อนสิ ประหยัดเงินด้วยเออ ต้องประหยัดเงินด้วย รถไม่แรงมันก็ต้องเฟลไว้ก่อน ไม่อยากเปลืองตังค์ด้วยช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี แป๊บนึง ได้แล้วแหละ รถไม่แรงก็ต้องเฟลไว้ก่อนอ่ะบอกให้แค่นี้อ่ะ อืม โอ้โห รถไม่แรงก็ต้องเฟลไว้ก่อนไม่ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ที่ว่าก็คือแม่ง โอ้โห ความไปละไอ้เหี้ย อืม ให้มันยึดติดขึ้นเลยอ่ะ อืมอันนี้ยึดติดเลย อ่ะกูใช้มาต่อด้วย โอ้โห โตรนี่มันเท่จริงๆนี่ไง รู้ไหมว่ากูลงทุนขนาดไหน ฮะ ดู ผ่านนะเปล่า ผ่านนะเปล่า เออไหน สองดาวใช้ไม้เยอะสุดตอนนี้ มีหลายด่านวะนี่ โอ้โหเฮียด่านนี่แม่งอัปเกรดยิ่งกว่าอาชีวะก่อนอาชีวะเลยเหรอโอเคก็จบกันแล้วนะครับผมกับเกม การการก่อสร้างถนน ที่ทำให้รถผ่านไปได้ ผมโง่เองผมไม่รู้อะ ผมไม่ค่อยแนวไม่ใช่พวกเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมี อี พี หน้าเพราะว่ามันสนุกดีแล้วเดี๋ยวจะพานั้นน่าจะมีด่านอื่นด้วย เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยเล่นต่อ นะครับนะเดี๋ยว ไว้เจอกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปใหม่ EP สอง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ บายบาย